IBTV หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ แล้วก็เธอดู
อืมอืม
รายการช่องอะไรอ่ะ ช่องอะไรนะที่เขาเรียกกัน สีม่วงสีม่วงอะค่ะ
สีม่วงสีม่วง
ดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าดิฉันไม่ค่อยได้ดูเขาบอกว่าดูรายการอยู่รายการหนึ่งดูแล้ว
<laughs> อ่าอ่า ครับ อืม
ถึงได้คิดว่า
อืม
การที่ เขาทำงานเหมือนที่ดิฉันเรียนทุกครั้งอ่ะ
ครับ
การเป็นดาราเป็นนักร้องเขาจะไม่มีเวลาที่จะ มาวิเคราะห์การเมืองได้ท่วนถี่เหมือนอย่างประชาชนอย่างเราค่ะ
อืม อืม คือเข้าถึงอย่างมีข้อจำกัดก็เลยอาจจะเชื่ออาจจะเชื่อหรือบริโภคด้านใดด้านหนึ่งไปก็เลยทำให้ตัวเองเชื่ออย่างนั้นมีความคิดแบบนั้นอืมอืม
ใช่ค่ะเขาไม่มีเวลาค่ะเขาทำงานตลอด ใช่ค่ะพอเขาเห็นกลุ่มเพื่อนฝูงแล้วก็คนชั้นสูงออกมาเขาก็ต้องคิดว่าอ๋อแสดงว่าฝั่งนี้คนดีแต่พอสุดท้ายเขาประจักษ์ด้วยตัวเองเขาสามารถรับรู้ได้ก็สามารถเปลี่ยนได้นี่คือ
ครับ อืม ครับ อืม อืม ครับ อืม
สามัญสำนึกเหมือนกันนะคะคุณประจักษ์
ครับ ครับดีฮะคือถ้าเรารู้จักยอมรับนะยอมรับในความคิดของคนอื่นอย่างน้องเมรักชนกเนี่ยบางทีก็น่าเห็นใจนะ
แล้ว
น้องเมรักชนกอินทนนท์เนี่ย
อ๋อใช่ค่ะน่าเห็นใจมากค่ะ
ที่ออกมาโพสต์ข้อความเนี่ยบอกว่าโอ้โหนี่ถูกตำหนิติติงว่าไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเขาบอกนี่เป็น
ค่ะ
first vote ก็คือเป็นการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรกของเขา แล้วเขาบอกว่าหน้าที่ของหนูก็คือหนูแข่งกีฬา
ค่ะ หน้าที่ของพลเมืองนะคะการเลือกตั้งไปเลือกตั้งนี่ใช่ไหมคุณประจักษ์
เออ ครับ อืมอืมใช่ใช่
อ๋อมันเป็นหน้าที่นะถ้าพูดกันโดยจริงๆแล้วหน้าคนที่ไม่ไปนี่น่าจะผิดด้วยหรือเปล่า
ใช่ อืม ใช่ใช่ฮะก็มันเป็นหน้าที่ก็คือถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองอ่ะสี่ห้าข้ออย่างที่ว่านั่นแหละ
อ่าฮะ อ่าค่ะ
อืมเป็นหน้าที่ฮะ
เออ
ส่วนสิทธิเนี่ยมันเป็นสิทธิโดยปริยายอยู่แล้วแต่ว่าที่เขาระบุไว้ในรัฐธรรมนูญเนี่ยก็คือเป็นหน้าที่คือถ้าไม่ไปปั๊บเนี่ยก็จะถูกตัดสิทธิ์ไง
ค่ะ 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 เออค่ะ
อืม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 
คุณประจักษ์แล้วอีกเรื่องหนึ่งอยากจะฝากไว้นิดนึงค่ะ
ครับ เชิญเชิญ
การเป็นม็อบนะคะไม่ว่าจะแดงหรือว่าม็อบของประชาธิปัตย์ที่เป็นกปปสนี่นะคะ
ครับ
ก็คือยอมรับว่ามีความผูกพันกลุ่มไหนก็ผูกพันกลุ่มนั้น
อืม ครับ
อย่างเช่นกลุ่มเสื้อแดงอ่ะ มีพี่น้องเขาติดคุกนะคะ มีพี่น้องที่เป็นเสื้อแดงมวลชนติดคุกแกนนำติดคุก ดิฉันสังเกตเห็นว่าจะมีการไปดูแลไปเยี่ยมเยียนกันแทบเรียกได้ว่าทุกวันนะคะ
อืมอืม
ถ้าระยะที่ห่างหายก็คืออาทิตย์หนึ่งจะมีคนไปเอาข้าวเอาอะไรไปให้กินไปเยี่ยมเยียนกัน
อ่า
ดิฉันหวังว่าถ้าคุณสุเทพมีโอกาสได้เข้าคุกหวังว่ามวลชนกปปสก็จะไปดูแลคุณสุเทพบ้างนะคะ
อ่า อืมอืมอืมอ่ะอ่ะ
ก็ฝากเอาไว้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งสำคัญมากๆที่ดิฉันต้องการพูดในวันนี้
ครับ ครับ
ธงชาติคุณประจักษ์เคารพไหมคะยกย่องไว้สูงไหมคะ
อืมแน่นอน เราต้องเคารพอยู่แล้วล่ะธงชาติอ่ะอืม
ค่ะแต่ณเวลานี้
มันเป็นสัญลักษณ์ของการรวมใจอ่ะ
ณเวลานี้ธงชาติถูกนำไปเป็นกระโปรงผู้หญิงแล้วก็รองเท้า
โอ้ไออย่างนี้ไม่เหมาะฮะอันนี้ไม่เหมาะแน่ไม่
คุณประจักษ์ก็น่าจะเห็นนะคะเพราะมันมีลงในเฟซในอะไรเยอะแยะนะคะ
ครับ อืมอืมอืม
คือจะเอาไปทำเป็นรองเท้าได้ยังไงแล้วก็เอาไปเป็นกระโปรงผู้หญิง
ครับ อันนี้ไม่เหมาะไม่เหมาะฮะไม่เหมาะไม่ควรอย่างยิ่งเลย
อ๋อค่ะแล้วก็ผู้หญิงที่เป็นกระเทยมาจากพัทยาหลายคนใส่กระโปรงที่เป็นธงชาตินะคะ
อืมอืม ครับ อืมอืมอืมอันนี้สมควรที่จะถูกตำหนินะคือผมไม่ได้เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะนะ
ค่ะ ดิฉันประณามเลยค่ะ
ครับอืมแต่ไม่เหมาะไม่เหมาะไม่เหมาะ
ธงชาตินี้ต้องอยู่สูงนะคะอย่าเอามาไว้ที่ต่ำแล้วบางคนก็เอาธงชาติมาไล่ตีคนอื่น
ครับ อืม อ่าอ่า
ทำร้ายคนอื่น
ครับ
เวลาธงชาติเอาไปไหนมาไหนเวลาจะนั่งที่ไหนเอาธงชาติปูนั่ง
อืมอืมอันนี้ไม่เหมาะฮะไม่ไอ้
อ๋อถ้ายังไงก็ฝากแกนนำดูแลหน่อยเนาะ
นี้ไม่สนับสนุนโดยเด็ดขาดเลยนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะแบบนี้มันไม่ใช่ละ
ถ้าเจอกันต้องช่วยกันช่วยกันนะฮะขอบคุณครับคุณแพรวาครับมีอีกสายหนึ่งรออยู่นะขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณฮะไปที่คุณทวีชาตินะครับสายนี้เดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับไปที่คุณทวีชาติก่อนสวัสดีครับคุณทวีชาติครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณมาจากครับ
2 วันมานี้เป็นยังไงบ้างตอนนี้นอนดับหรือยังหรือว่ายังกระวนกระวาย
เออ
ยังนอนไม่ได้ยังครั่นเนื้อครั่นตัวอยู่กับ
มันยังขั้นเนื้อขั้นตัวอยู่กับคุณประจักษ์
ครั่นเนื้อครั่นตัวแล้วต้องทำยังไงต้องไปอาบอบนวด
ก็ผมก็ลงห้วยนะฮะ
<laughs> อ่า พูดแย่ไปกันละเออพูดแย่ไปกันละเออเออ
ครับ ผมก็ลงห้วยหาปูหาปลาไปฮะ
อ๋อ
ครับ
แล้วมันหายปวดหายเมื่อยหรือยัง
มันก็คลายหน่อยนะคุณประจักษ์ได้ปลาตัวใหญ่ๆ
อ๋อก็แสดงว่าถ้าเราเนี่ยรู้จักทำนู่นทำนี่ไม่อยู่เฉยๆบ้างเนี่ยมันก็จะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้น
ครับ อืมครับใช่
ครับ มองจากนี้ไปยังไงมองจากนี้ไปในมุมของคุณทวีชาติเนี่ย
มองจากนี้ไป
การเมืองบ้านเรา ครับ
มันต้องมองแต่ต้นๆเลยฮะตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีที่สองนะ
อืม
ก็มองไปแล้วมันก็ยัง ไม่หายฮะไม่หายคุณประจักษ์ดูไปดูมา
ไม่หาย ครับ
มันก็ยังเหมือนเดิมฮะยิ่งจะทรุดลงทรุดลงนะ
อืมอืมอืม
คุณประจักษ์
ครับ
ครับไม่ดีขึ้นเลย
มันไม่ดีขึ้นเลย
ครับ
โอ้โหนี่เป็นข่าวร้ายเลยนะถ้าเกิดว่าถึงขนาดนี้ยังไม่ดีขึ้นเลยยังถอยหลังถอยหลังอยู่เนี่ย
ครับถอยหลังลงเรื่อยๆคุณประจักษ์
อ่า ครับ
เมื่ออาทิตย์ก่อนผมเคยว่านะ เมื่อครั้งก่อน จริงๆแล้ว การไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเนี่ยผมเคยพูดอยู่ว่า คงจะถึงหรือเปล่า 40% เนี่ย
อืม
จริงๆแล้ว ถ้าผู้ที่ไปใช้สิทธิ์ ก็ คงจะถึง 40% ถ้าถึงนะ
อืมตอนนี้45แล้ว
45 ก็จริงแต่ว่า
ใช่
การที่โหวตโนหรือโนโหวตเนี่ย
อืม
มันมากกว่า
อืม
ไหมคุณประจักษ์ผมว่า
ก็มีบางพื้นที่เนี่ยโหวตโนเนี่ยมากกว่าคะแนนที่ให้กับผู้สมัครในกรณีที่มันมีคนเดียว
ครับ ครับ
คือ 45% เนี่ยมันจะรวม2กลุ่มคุณทวีชาติคือ1เนี่ยคนต้องการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งรักษาสิทธิ์ตามครรลองประชาธิปไตยเห็นด้วยกับการเลือกตั้งกับอีกส่วนหนึ่งคือไม่เห็นด้วยกับการเลือกตั้งหรอกแต่จะไปรักษาสิทธิ์ตัวเองไปโหวตโนไงให้รู้ว่าเขาไม่เห็นด้วยกับการเดินหน้าเลือกตั้ง
ครับและจริงๆ
แต่เพียงแต่ว่า มันแยกออกมาไม่ได้เพราะว่าโดยระบบของบ้านเราเนี่ยนะบัตรเลือกตั้งมันไม่สามารถที่แยกออกมาขนาดนี้ได้เพราะว่าอย่างอาจารย์โคทมอาริยาก็เสนอไงบอกเขาไปแล้วกาสองรอบคราวนี้กาสองรอบปั๊บเนี่ยมันจะอยู่ในกลุ่มบัตรเสียไง
ก็เขา ครับ
ใช่ป่ะบัตรเสียจากอย่างอื่นเนี่ยมันก็รวมกันอยู่ทั้งนั้นมันแยกไม่ออกว่ากลุ่มที่บัตรเสียเพราะตั้งใจคัดค้านการเลือกตั้งกับบัตรเสียเพราะแบบไปทำผิดอย่างอื่นเนี่ย
ครับ จริงๆแล้วนะคุณประจักษ์นะ
มันรวมกันไม่ได้ออกมาไม่ได้แยกไม่ได้
เมื่อครั้
อืม
งที่ เลือกตั้งครั้งก่อนนะ
ครับ
ไม่มีการโหวตโนมีแต่ กาใช้สิทธิ์ลงคะแนนอย่างเดียวไม่มีโหวตโนไม่มีอะไรนะ
อ่า ครับ คือมันมีตอน
มันน่าคิดนะคุณประจักษ์
วันที่2 เมษา 2 เมษา49อันนั้นโหวตโนเนี่ยค่อนข้างสูงมาก
ครับ ครับ
ตอนนั้นพันธมิตรเขารณรงค์ไง
ครับผม
ให้ไปโหวตโนตอนนั้นเขาค่อนข้างสูงแต่ว่าหลังจากนั้นมาเนี่ยก็มันมีสถิติค่อนข้างน้อย
ครับที่ผ่านมาไม่มีฮะไม่ค่อยมีโหวตโน
ครับ เอาละคุณทวีชาติเดี๋ยววันหลังเราคุยกันใหม่นะผมจะพักสักครู่หนึ่งนะคุณทวีชาตินะ
แต่มาครั้งนี้ ครับผมครับผม
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับขออนุญาตพักกันครู่หนึ่งครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยว
ครับผม
สักนาทีกว่าๆครับค่อยโทรมานะครับพักกันครู่หนึ่งครับ